ตอนที่ 186 จิ้งจอกพันหน้า การป้องกันของร่างทองคำนั้นไม่ทำให้จางหยูผิดหวัง ความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าร่างทองคำนี้ป้องกันการโจมตีของพวกขอบเขตตันซวนและต่ำกว่าได้แม้แต่จิ้งจอกพันหน้าที่ห่างจากขอบเขตหลิงซวนแค่เพียงเล็กน้อยก็ไม่อาจจะทำลายการป้องกันนี้ได้ลองคิดดูสิว่าการป้องกันนี้จะน่ากลัวแค่ไหน แม้ว่าจางหยูจะไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่แต่ก็พอใจอยู่บ้าง ตอนนี้เขาก็มีไพ่ลับอีกใบแล้ว สัตว์อสูรตัวอื่นที่ซ่อนอยู่ต่างก็มองไปที่จางหยูด้วยความกลัว นี่คือความแข็งแกร่งของเจ้าสำนักงั้นหรือเทียนหงตาเบิกกว้างน่ากลัวจริงๆพวกเขาไม่เคยเห็นจางหยูลงมือมาก่อนจึงไม่รู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของจางหยูพวกเขารู้แค่ว่าจางหยูน่าจะแข็งแกร่งอย่างมาก แต่พวกเขาก็คิดไม่ถึงว่าจะแข็งแกร่งได้ถึงระดับนี้จางหยูนั้นแข็งแกร่งจนขนาดที่ว่าเพียงแค่ยืนเฉยๆก็รับการโจมตีของจิ้งจอกพันหน้าได้ แม้ว่าสัตว์อสูรที่มีจุดเด่นในเรื่องของการป้องกันในขอบเขตหลิงซวนก็ยังไม่อาจที่จะทำแบบนี้ได้ไม่ใช่หรือไง เขายืนนิ่งอยู่กับที่และปล่อยให้จิ้งจอกพันหน้าโจมตีแต่จิ้งจอกพันหน้าก็ยังไม่อาจที่จะทำให้เขาบาดเจ็บได้เลยแม้แต่น้อยหากเขาลงมือตอบโต้แล้วมันจะน่ากลัวแค่ไหนกัน พวกสัตว์อสูรต่างก็แสดงสีหน้าตะลึงออกมา จิ้งจอกพันหน้าไม่ใช่ตัวตนที่พวกมันจะเทียบเทียมได้ จิ้งจอกพันหน้ากัดฟันแน่นแล้วพูดขึ้นมา ลองอีกรอบ เมื่อพูดจบนางก็ก้าวออกไปพุ่งเข้าใส่จางอยู่พื้นดินยุบลงจากแรงถีบส่งตัวจนสร้างรอยแตกขึ้นมาที่พื้นความเร็วของจิ้งจอกพันหน้านั้นสูงมาก มันถึงกับมีเสียงตัดฝ่าสายลมดังขึ้น ในเสี้ยวพริบตากรงเล็บของนางก็ตบเข้าใส่แขนของจางอยู่ถ้ากรงเล็บของนางโจมตีไปที่อื่นอย่างตัวตึกเช่นนั้นตึกคงพังทลายลงแต่ทว่าแขนของจางอยู่กลับเป็นเหมือนกับเหล็กกล้าที่ไม่อาจจะทำลายลงได้ไม่ใช่แค่ไม่บาดเจ็บแต่มันยังสะท้อนพลังโจมตีกลับมาด้วย นางกระเด็นออกไปถึง120ฟุต เมื่อกระเด็นกลับมา นางเหมือนกับโดนทรมานเสียเองครั้งนี้สีหน้าของจิ้งจอกพันหน้าดูอับอายกว่าเดิม นางมองไปที่จางอยู่ด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ มาอีกสิจางอยู่มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยสีหน้าอันเฉยเมย จิ้งจอกพันหน้ากัดฟันแน่นใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้นางสู้ต่อนางสูดลมหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับพลังอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาราวกับระลอกคลื่น โดยมีตัวของนางเป็นจุดศูนย์กลางพลังที่แผ่ไปโดยรอบจนทำให้ต้นไม้สั่นไหวทรายและหินลอยขึ้นไปในอากาศไหลลวนในท้องฟ้า เทียนหงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่างก็พากันตกใจกับพลังนี้จนไม่อาจที่จะหายใจได้เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นมาที่หัวของพวกมัน แต่สายตาพวกมันก็ยังจับจ้องไปที่จิ้งจอกพันหน้าโดยแทบจะไม่กระพริบตา ที่ใจกลางป่านั้นจางอยู่ไม่ได้ลงมือแต่อย่างใดสีหน้าเขาเองก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย 5. จิ้งจอกพันหน้าพ่นลมออกมาพื้นดินด้านล่างใต้ตัวนางก็แตกกระจายออกต่อมาร่างของนางก็พุ่งเข้าใส่จางอยู่อีกครั้งด้วยความเร็วที่ทำให้อากาศในส่วนที่นางผ่านมานั้นก่อตัวเป็นพายุขึ้น ตูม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  นางใช้กรงเล็บที่อัดแน่นไปด้วยพลังอันน่ากลัวตบฟาดเข้าใส่ไหล่ของจางอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พื้นดินด้านล่างใต้เท้าของจางอยู่ทรุดตัวลงเรื่อยๆในทุกครั้งที่จิ้งจอกพันหน้าโจมตีแค่ไม่กี่อึดใจมันก็ทรุดลงไปมากกว่า1 ฟุตก่อตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นมาต้นไม้และหินโดยรอบต่างก็โดนทำลาย เมื่อเห็นแบบนั้นเทียนหงและสัตว์วอนสูตัวอื่นๆต่างก็พากันยกย่องในใจหัวหน้าช่างแข็งแกร่งจริงๆด้วยความแข็งแกร่งที่จิ้งจอกพันหน้าได้แสดงออกมาแม้แต่ราชามังแกรงและราชาอินทรีปีกฟ้าก็ยังต้องเกรงกลัว ตอนแรกนั้นเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามมีความแข็งแกร่งที่ถือว่าทัดเทียมกัน แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของจิ้งจอกพันหน้าได้ก้าวหน้าขึ้น ถ้าหากมีการต่อสู้กันขึ้นมาจริงๆแล้วหลักก็ราชามังแกรงและราชาอินทรีปีกฟ้าจาจะไม่ใช่คู่มือของนางแน่นอนว่าแม้ว่านางจะแข็งแกร่งกว่าทั้งคู่ แต่นางก็มีความแข็งแกร่งที่จำกัดหากทั้งสองหลบหนีไป นางก็อาจจะติดตามทั้งสองไม่ได้ แต่มันก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าความแข็งแกร่งของนางนั้นเพิ่มขึ้น สมดุลของเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามได้พังลงแล้ว ฮู้ท่ามกลางฝุ่นที่กระจายคละคลุ้งจิ้งจอกพันหน้าได้ลงมายืนที่พื้นด้วยร่างกายที่สั่นเทานางหอบหายใจแต่สายตาของนางยังคงจับจ้องไปยังใจกลางฝุ่นที่ตลบอบอวนนี้มองไปยังร่างที่จมอยู่ในหลุมนั้น